สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผม Doublekill Phatbeet นะครับผมก็วันนี้เรากลับมากันอีกครั้งกับเกมบันทึกลับสามก๊กนะครับผมนะก็หลังจากที่อัปเดตใหม่มานะครับ ก็คือไอ้ กลศึกทางวิชาการนะครับ มาแค่ 2-3 วันปุ๊บ ก็จัดไปฮะฉลอง 2 เทศกาลแล้วรู้ไหมเขาอะไรมานะฮะ มันมีกลศึกแดงแล้วมันมีกลศึกทองแล้วทำไมมันจะมีกลศึกรุ้งไม่ได้ นะครับผม และกลศึกรุ้งก็มานะครับผมใน 2 เทศกาลนะครับ ซึ่ง ไอ อันเนี้ย ไอกลศึกรุ้งเนี่ยมันมี 2 อันนะครับผมที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็ไป survey มานิดนึงนะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟัง นะครับ ก็มันมีอยู่ 2 อันนะครับ เป็นเคล็ดลับ 6 ทิศกับมังกรเพลิงโลกานะครับ ซึ่งมันต้องบอกว่ามันเพิ่มพลังเยอะมากนะเนี่ยคือแค่ใส่แล้วก็เลือดเพิ่ม 13 ล้านตี 700,000 นะครับผม อ่ะ ก็จะเป็น 2 skill นะครับผมนะความโหดของ กลศึกรุ้งนะครับมันโกงแล้วก็ของมังกรเพลิงโลกานะครับก็จะทำให้พื้นที่ฆ่าศัตรูเป็นลาวานะฮะก็จะโดน debuff นะครับอัตรา crit แม่นยำอัตราฝ่าโจมตีลดลงทำ damage เวทใส่โอกาส 60% ทำให้เป้าหมายเข้าสู่สถานะระเบิดเพลิงนะโดน damage ต่อเนื่องนะครับ damage กระจายโอ้โห ก็คือ damage เวทเป็นหลักนะครับผมมังกรเพลิงนะ แล้วก็อันนี้เป็น passive นะ ทั้งหมดทุกคนนะจะเพิ่ม damage สุดท้ายเพิ่ม 10% นะ และจะให้ unit 1คน status ทั้งหมดบวก 5% นะโอ้โห สุดจัดนะครับ อันนี้คือแบบภาพนะเดี๋ยวไปดูของเคล็ดลับนะไอ เคล็ดลับ 6 ทิศนะครับ เคล็ดลับ 6 ทิศจะเป็น2รอบแรกทุกครั้งที่แม่ทัพฝ่ายตนออก turn โอกาส 60% อัญเชิญเต่านินสุ่มกลืนกินเอฟเฟกต์ควบคุมฝ่ายตน1รายหลังกลืนกินสำเร็จเพิ่มต้าน cri เพิ่มบล็อก 20% นะ ทุก turn กระตุ้นสูงสุด 2 ครั้ง เมื่อเริ่มรอบ 3 กระตุ้นพยัคฆ์มารจุติ แล้วก็ heal ฝั่งตน 20% ของค่าเลือดสูงสุด ทำให้เป้าหมายสุ่มได้รับพลังโจมตี 20% อัตรา cri 20 เพิ่ม damage 20 อันนี้คือ buff นะ อันนึงเป็น debuff ฝั่งตรงข้าม อันนึงเป็น buff ให้ฝั่งตัวเอง ก็คือดีทั้งคู่นะ ได้มาเป็นจะสุดยอดได้ถ้าได้ทั้งคู่นะ ทั้งคู่ passive ก็ทำให้ทั้งหมดนะลด damage สุดท้ายเพิ่ม 10% แล้วก็1 unit แต่ทั้งหมดบวก 5% นะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับกลศึกรุ้งนะ ซึ่งต้องบอกว่า น่าเก็บมากนะผมบอกใครมีคือแบบว้าว แบบ dungeon หลักจะง่ายขึ้นเป็นกองเลยนะครับผมอ่ะ ทีนี้มันจะมี นอกจากที่มันจะขายไอ้ กลศึกรุ้งเป็นตำลึงแล้วก็จะมีเศษแม่ทัพรุ้งด้วย นะครับผม คือผมขาดอยู่50เศษนะแล้วผมซื้อได้พอดีเป๊ะ นะ ถามว่าผมจะเอาไหมเอาสิครับรออะไรนะ เอาสิ ช่วงนี้ผมก็ไม่รู้นะจะเอาตำลึงไปใช้กับอะไรนะผมก็เพิ่งใช้ตำลึงกับอันนี้ไปใช่ป่ะไอแปลงกาย นะ พอดีมันเห็นนะมันห้ามใจไม่ได้ฮะผมอยากให้น้องเฉียนเป็น6ดาวไวๆนะครับผม เออใช่ผมยังไม่อันนี้ดีกว่า <laughs> ผมต้องไปเลือกก่อน ใจเย็นใจเย็น โอเค240เอ้ย7ดาว300แดม ต้องรอเดือนหน้ามั้งรอแม่ทัพเทพจะกลับเวลากลับมาเดือนหน้า ถ้าเดือนหน้านะ ถ้าเดือนหน้ามีนะ ก็เพิ่ม6ดาวครั้งนี้จะได้อัตราบล็อกของน้องเฉียนเพิ่ม 40% แล้วก็ 45 นะ เลือดเพิ่มอีก7.2 ล้านแล้วก็แม่ทัพโง่ทั้งหมดแม่ทัพมิติและตัวเอกเลือดเพิ่ม20ล้านนะ เลือดเพิ่ม มหาศาลนะครับผมอ่ะนะครับเพิ่มไป ครับ เพิ่มละบุ้ม Jesus Christ man โอ้ คุณผู้ชมเมื่อกี้เห็นไหมว่ามันพลังมันเพิ่มเท่าไหร่ ไอ้ที่ผมอ่านนะ420ล้าน ดาวที่6 420บูม สุดจัด สุดจัดไปเลย โอ้ ว้าวว้าวว้าว อัตราบล็อกเนี่ยนะอัตราบล็อกไป96แล้วนะบล็อกโหดละเกือบ100เลือด 1,500ถ้าเลือดน้องเฉียน 1,500งั้นเรามาดูว่าเลือดกำเหลงเท่าไหร่ 1,600โอเค นะตอนแรก 1,400 1,600 ฮะ1,200 1,300 1,300กันละโอเค 1,200มัน <laughs> อันนี้ยังไม่ฟูทองนะต้องเข้าใจหน่อย คือตอนนี้คือขี้เกียจอะนะเพราะว่ามี แม่ทัพคนอื่นแล้วก็มีทองแบกกันละนะเพราะงั้นคงไม่เป็นไรหรอกมีคนอื่นแบกให้ นะ ดูพลังนะโอ้โห400ล้าน แค่อัพน้องเชียร์6ดาวนะ400ล้านแม่เจ้า ตอนนี้พลังเรา 7,000 แล้วนะ 7,300 ล้าน ว้าว เดี๋ยวก่อนนะ แม่ทัพ แบบผ้าแม่ทัพโอเค เดี๋ยวไปเพิ่มหน่อยแล้วกันอาจจะให้ damage เพิ่มอีก 6.5% นะครับ เพิ่มคราวนี้จะได้อย่างต่ำ800เลยนะครับผมแม่เจ้า ใช่ค่ะ800 720โอเค Damage เพิ่ม 6.5 โอเค60 ล้านใช่ไหมเมื่อกี้ ใช่ ใช่60 ล้านโอเค นะครับอ่ะ ก็ถือว่าเพิ่มพลังได้เยอะพอสมควรนะวันนี้นะครับผม เห็นไหมอัพน้องเฉียนแป๊บๆเดี๋ยวพลังก็เพิ่มเองนะเราหลักๆก็ต้องโฟกัสที่น้องเฉียนนะเพราะต้องเฉียนเพิ่ม status ให้เราเยอะกว่าแม่ทัพทองนะ ตรงนี้แม่ทัพรุ้งก่อน นะครับ โอเค อันนี้ไม่มีอะไรใช่ป่ะนะ ผมคงจะได้เติมอีกทีนึงเลยก็คือน่าเป็นเดือนหน้านะครับ แน่นอนผมต้องเติมนะ ผมจะต้องเติมเดี๋ยวเพราะว่าผมจะเร่งนะครับ ต้องรีบเร่งให้ถึง 10,000 ไวๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะไปถึง 10,000 ทำไมนะเพราะว่าไอ้ นะ ไอ้พิชิตสัตว์เทพอ่ะ กว่าจะถึงด่าน25ได้มันต้อง 12,000 นะ 12,000 ล้าน ครับแล้วก็ขาย 5,000 นะครับอ่ะเพิ่มนี่ไป เล่นนี่หน่อย เอาแล้วตีไม่ตายเอาดิ จ้างให้ก็ตีไม่ตาย แน่จริงเอากำเหลงลงให้ได้อะ <laughs> แดมแมน โอ้โห โอเคโอเค ครบยังโอเค อีกทีมหนึ่ง ไหวไหม ไหวไหมครับ 7,300 7,400 โอ้ไหวแฮะ โอเค นะครับ ชิ้นส่วนโอเค น่าจะเพิ่มได้นะ ใช่ป่ะเดี๋ยวแป๊บนึง น่าจะเพิ่มได้เดี๋ยวก่อนนะ พัฒนา อันไหนนะ กำเหลงขั้นศูนย์ฝึกฝนอันนี้ไม่ใช่ อ่ะเลือกเพิ่ม1,200,000 17 ล้านโอเค 7,400 แล้ว โอเคไม่พอละ นะครับอ่ะ ไอวิจัยเนี่ยเดี๋ยวไอตำราวิจัยมันทำยังไงนะ มันทำได้อะไอเพราะว่าไอเศษเราพอแล้วมั้ง จำไม่ผิดอะไอเศษหนังสืออะ หนังสือน่าพอแล้วนะ อยู่ไหนวะเสียงหนังสือ อยู่ไหนอะ What Where is it man Where is it ไอ มันอันไหนนะ ไอโหมดนั้นอยู่ไหน หาไม่เจอ อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่มันเป็นโหมดใหม่เลยโอเค นี่ไงเนี่ยมันได้80แล้วอะ80 80อะ มันได้ครบแล้วอะ แล้วเราต้องรวมตรงไหนอะอันนี้ผมไม่รู้จริง นะครับ ผมอยากรวมมากเลย มันรวมยังไง please man สวงอ๋อนี่ไงคนสึกโอเค ก็คือตรงนี้นะโอเค อันไหนดี กำเหลงกันไปแทงลูกแทงต่อไปลูก อ่ะ ก็จะเพิ่มเป็น skill ไปเวล1อะนะ ปุ่ม ทั้งหมดเลือดเพิ่มหน่วยโจมตีป้องกันอ่ะ20 ล้านโอเคจัดไป นะครับอ่ะ ก็มันจะเพิ่มได้อีกเรื่อยๆนะผมจะอันนี้ต้อง2เล่มละนะ โอเค มันเพิ่มได้ถึงขั้น5นะครับผม โอเคโอเคเดี๋ยวเราก็เพิ่มไปเรื่อยเนาะนะ ขั้น2ขั้น3โหดูยิงอัพนี่ยิงโจมตีแรงขึ้นเยอะเลยนะ ว้าว โอเค โอเค ผมสงสัยว่าไอ้ทำไมตอนไอ้ที่มันขึ้นค่าพลังเพิ่มทำไมมันไอ้ fast forward มันหายนะครับน่าเป็นบั๊กมั้งเดี๋ยวรอเขาแก้แล้วกัน นะครับผม อ่ะนะก็ ไม่น่าจะเบียร์แล้วเนาะนะครับก็วันนี้เราแค่มาดูของใหม่กัน <laughs> นะฮะ ของใหม่ที่น่าจะยังไม่ได้ซื้อตอนนี้นะครับผม อาจจะได้ซื้อในอนาคตมั้งนะกลศึกนะเพราะผมคงไม่รีบนะครับเพราะตอนนี้เราโฟกัสที่เรื่องแม่ทัพก่อนนะเอาแม่ทัพให้เต็มก่อนแล้วค่อยโฟกัสเรื่องอื่น นะครับ ส่วนสัตว์เทพยังไงก็ค่อยเป็นค่อยไปแล้วนะเพราะตอนนี้ก็นะค่าพลังวันนี้เพิ่มอีกนะครับ เท่าไหร่นะ500 ล้านนะครับก็เหลือแหล่แล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ ขอบคุณมากจริงๆนะครับสำหรับคนที่เข้ามาชมนะฮะแล้วก็คนที่ติดตามซีรีส์สามก๊กมาโดยตลอดนะครับผมก็ก่อนจบคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับผมอาจจะก้าวสู่2 sub ด้วยกันนะครับเสาร์นี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ